กะทิอัมพวา กะทิแท้100%ขาว เข้มข้น หอม มัน กะทิอัมพวา ขาวข้น หอมมัน คล้ายกะทิคั้นเอง
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40 สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมปรับบ้าน ล้มตอนแก่ในเดือดร้อนกันทั้งครอบครัวนะครับ
นี่คือการทดสอบสายฉีดซันวาเจ็ต
เจ็ด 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 ทนจัง
แต่ให้สายน้ำที่นุ่มนวลซันวาเจ็ตแข็งแกร่งแต่นุ่มนวล
ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอดทุกคนก็ใช้และติดใจ ทั้งแม่บ้านน้ำตำสั่งเชฟอย่ายังเลือกใช้
จะซื้อน้ำมันต้องท่องให้ขึ้นใจมรกต รับรองจะติดใจ
โอ้โห ร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
ชิ้นเป๊ะ อร่อยเป๊ะกำไรเป๊ะ
ซันวาเล่ใครๆก็ติดใจความเป๊ะ
เป๊ะต้องลอง
ง่วนงางวนแงง่วงเงียบเหนียวงาง่วนง่วนตรูกุ๊ก
เฉียงชี้ชัดชดช้อยชะมดชะม้อยเชียงเชียงตรูกุ๊ก
เอาเกลือหิมาลัยมาฝาก
ในง่วนเชียงขวดนี้ก็มี
ซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียวตราง่วนเชียงมีเกลือหิมาลัยง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย
สวัสดีครับฟาร์มเฮาส์ครับ
หอมนุ่มฟูเด้งทุกเช้า
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่ส่งความสุขหอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ปากเหม็นแน่ๆ
ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่งทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
กล้าเสนอลูกค้าได้ยังไงครับ ผมรับไม่ได้
อาหารเช้าพร้อมแล้วนะครับที่รัก
วันนี้อาหารไทยจานเดิมจะอร่อยกว่าเดิม
จานเดิมเติมคาร์เนชั่นรสครบครันนุ่มนวลนัวยุคนี้ยุคไหนต้องมีนมข้นจืด
แค่เติมนมข้นจืดคาร์เนชั่นเมนูอร่อยจานเดิมนวลนัวกว่าเดิม
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ Lipon F Extra Hygienic ด้วย 3 พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ 99.99%
ไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอน F สูตรใหม่ Extra Hygienic
รู้ว่าแม่อยากดูแลเราได้เหมือนเดิม เลยดูแลเขาด้วย Lively กางเกงซึมซับสบาย มีแผ่นซึมซับ charcoal ใหม่ ลดกลิ่นแอมโมเนีย 99% ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนที่รักด้วย